ไอ้เหี้ยปิงขึ้นแล้วไปเก็บยืนฝั่งนู้นก่อนตักไปยืนฝั่งนู้น
ปีนขึ้นมา
ก็เวอร์นะตัวคุณหนักมากไอ้สัตว์แหม
เดี๋ยวเรือคว่ำ
อ่ะพี่นาย
เฮ้ยมึงระวังล่วง <laughs> ตกลงมา
ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่สมหน้าผู้ประสบภัย
มันลงไปเยอะ วันหนึ่งนี่ลงไปเยอะไหมอ่ะ
ยืน
เฉลี่ยวันละห้าเซนเองนะไม่อยากพูดหรอก อายเขา
อ่านผ่านผ่านไปได้
นี่ คนขับเรือของเรา เอกกี้ นี่สภาพน้ำ
ตื่นเต้นอ่ะ
เฮ้ยเยอะอะน้ำท่วมเยอะอะ
โอ้ยเลย แม่ง
นี่ครึ่งบ้าน อ้าว
ไม่ได้
ขยับขยับมาข้างในเหรอครับ
จูมึงนั่งสองฝั่งให้เท่ากันดีฝั่งละสามคนน่ะโอ้
กระจายเป็นสองฝั่ง
จูมึงตัวหนักไปฝั่งนู้น
แล้วทำไมไม่ลงน้ำพื้นเหรอน้องพื้นไม่ดีเหรอ
อะไรนะ
นั่งพื้นเหรอ
นั่งพื้นอ่ะ
จริงเหรอ
โอ้ยแม่มึงง่วง
เชื่อทุกอย่าง
ไม่หรอกกลัว
เฮ้ยจูบังถนน ไป เฮ้ยจูบังฟิว
เฮ้ย
เฮ้ยพระเจ้า
เฮ้ยน้ำเหลือเยอะมากเลยคุณถาปนี
ตอนนี้ดิฉันนะคะกำลังเมาเรือไปเก็บของที่หอ
มึงรถตูดรถนี่
ถอยข้างหลังมาได้ถอยขยับมาข้างหลัง
ไอ้
เออ ไปอยู่ข้างหน้าหมดหน้าที่หยุดจมนั่นแหละ
ตูดเปียกเราไม่น่านั่ง
ก็ฟองน้ำมานั่งเนี่ยฟองน้ำมันมีอยู่ข้างหน้าเห็นป่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
นี่คือสภาพ
วินมอเตอร์ไซค์หายไปไหนหมดคะเนี่ย
นี่ร้านป้าดำป้าดำ เฮ้ยดูรถดิ
รถแบบ ดีด้วย
ร้านกาแฟกลายเป็นร้านล้างไปแล้ว อุ้ยน้ำเหลือเยอะเวอร์
นี่คือที่รถแล้วเนี่ย ร้านทำผมค่ะ เดี๋ยวก็ได้ใส่หน้า
เฮ้ยตื่นเต้นจะถึงหอแล้วว่ะ
มีคนขายเกงในทิ้งค่ะ
ลำนั้นอ่ะลำนั้นอ่ะ ลำนั้นเลยครับขึ้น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 ได้ ไม่ได้ยินอยู่นั่นน่ะ ตาบอกไม่เสียตังค์ไม่เอา